ครับผมสวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ วันนี้เราจะมานะครับดูแลรักษาใบมีดหมอของเรานะครับ ก็กันขึ้นสนิม <laughs> ก็ว่าได้นะครับแต่บางคนก็ชอบแบบธรรมชาติมันก็ยังไงยังไงนะ ก็เพื่อให้ใบมีดเราคงทนคงนานนะครับ เพื่อ ให้ได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับก็ วันนี้เราจะใช้ด้วยน้ำมันนะครับ จักรนะครับ อันนี้ไปดูมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ เพื่อไม่ให้ใบมีดเราขึ้นสนิม นะครับผมก็ต้องระวังนะครับ นะครับผม นะครับดูเริ่มขึ้นสนิมแล้วเนาะ เพื่อความสวยงามนะครับผม เราก็จะ ใช้น้ำมันจักรนะครับ นะ ขออนุญาตครับแป๊บนึง อุ้ย นะครับ นะครับผม ดูนะครับ ค่อยๆถูนะครับ ก็ ไม่ต้องมากเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดท้ายนึกกันนะ เดี๋ยวมีความเสียหายนะครับผม นะครับชัดนะครับ ชโลมนะครับ ชโลมไว้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ โอ้โหมือเลอะ ด้วยไม้ผมเสียหายไหมเนี่ย ก็ ขออนุญาตแป๊บนึงครับเช็ดมือเนาะ มือเลอะน้ำมันครับ ด้วย แป๊บนึงครับผม ครับเตรียมต่อไปนะครับนะ เหมือนกันครับ นะครับ ชโลมนะครับผม พอนะครับผมกดทิ้งไว้ครับ ก็เล่มต่อไปครับผม นะครับ นะครับผม ก็เขาบอกว่าใช้ได้ทุกน้ำมันนะครับน้ำมันจักรนะครับก็ใช้ได้น้ำมันมะกอกก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เลือกแต่ตามคนชอบนะครับผม เราก็มีน้ำมันจักรเราก็ใช้น้ำมันจักรนะครับ เราก็ทิ้งไว้ครับ นะครับ ครับผม ก็ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ก็ มีดแต่ละเล่มก็ จากวัดห้วยด้วนนะครับจากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ท่านโด่งดังมากนะครับอายุ100 ปีหรือคนเรียกท่านว่าเจ้าคุณพัดนะครับผม นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปทำความสะอาดของใบมีดนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ <laughs> นะครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ จะให้ไปซื้อน้ำมันแพงๆก็คงไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับ ทิ้งไว้สักครู่นะครับอันนี้ก็เป็นมีดเนาะ หลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วนนะ อายุวัฒนมงคล99ต้องเล่มนี้นะ ใช่ไม่ใช่ เล่มนี้เนาะใช่ไหม ใช่ อายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับเล่มนี้ขอโทษครับพูดผิดนะ ก็นี่ครับพัดมงคล99นะ เล่มเล็กครับสวยนะ นี่ก็เล่มนี้ไม่ได้ออกจากทางวัดห้วยด้วนนะครับไม่ได้ ใช่วัดห้วยด้วนนะครับเป็น มีดหลวงพระอาจารย์แว่นนะครับจัดสร้างนะครับ เพื่อหาเงินสมทบสร้างพระธาตุสำริดผลนะครับ ที่วัดป่าโคกกลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เล่มนี้ก็เป็นของหลวงพ่อพัดนะแต่ ข้อมูลไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่มีสลัก ชื่อของหลวงพ่อนะครับ นะ แต่เป็นการใช้เลเซอร์ยิงนะครับ น่าจะเป็นมีดลูกศิษย์นะครับทำสร้างถวายให้หลวงพ่อปลุกเสกนะ ครับ ก็แป๊บนึงนะครับก็ จะหาสำลีมานะครับเช่นเคยนะครับ มานะครับ ทำความสะอาดใบมีดของเรานะครับผม นะครับ ก็ใครมีผ้าอะไรก็ทำได้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับผม เพื่อให้ใบมีดเราคงทนงามและสวยนะครับ นะครับ นะครับ ก็ยังมีสนิมอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ในแค่เดียวฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวใบมีดเราเสียหายเห็นไหมโดนน้ำมันแล้ว เฮ้ยเนาะ ปั่นเยิ่มเลย เช่งเลย นะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้ย ใบมีดเสียหายนะครับ ขอเข้าฝักก่อนนะครับ นี่เล่มเล็กครับ นะ เหมือนเดิมครับ นะครับผม นี่ครับผม นะครับ นะครับผม ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> นะครับเข้าฝักครับ หรือปล่อยให้แห้งก่อนก็ได้นะถ้าควรเป็นจริงนะ แล้วค่อยเอาเข้านะ ครับผม นะครับดูครับ เรียบนี้ ขึกเลยไหม ติชมได้นะครับถ้าใช้ไม่ถูกยังไงก็ติชมได้นะครับ นะครับ นะครับผม สวยๆครับ นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดูแลใบมีดของเรานะครับทำความสะอาดใบมีดหรือว่าไม่ให้ใบมีดขึ้นสนิม แต่ถ้าความจริงคนก็ไม่ชอบครับเขาก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนาะ แต่เราก็อยากให้มีดเรา อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ แต่ถ้าความคิดอย่างผมก็ไม่ต้องทำความสะอาดหรอกครับนะครับปล่อยเลย นะครับ โอ้ฉิวน้ำมันจัก <laughs> นะครับอ่ะ นะครับ มันเงียบๆเลยโอ้ยดามมีดผมไหมมึงไง นะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปทำความสะอาดใบมีดนะครับเพื่อไม่ให้ใบมีดขึ้นสนิม นะครับ ดูครับมันเยิ้มเลยนะ ครับ แล้วเก็บเข้าฝักครับ นะครับ ปึ๊บนะครับผม ครับ นะครับ เล่มนี้ก็ให้น้องมันดูว่าไม่เข้าตานะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ครับก็ไม่แพงครับ ก็ซื้อมาเพื่อศึกษานะครับ แต่เป็น ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะ ครับผม ก็ EP นี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับนะครับเป็นช่องทำความสะอาดเกี่ยวกับใบมีดหมอนะครับผม สำหรับคนที่ชอบในด้านทางมีดหมอนะครับผมก็อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ ดูอยู่นะครับ <laughs> ดูอยู่นะครับว่าจะหามีสักเล่มครับ5 นิ้วนะแต่ก็ยังไม่มีทรัพย์นะครับ ยังมีทุนนะครับ <laughs> นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีมาแค่นี้นะครับก็พูดแค่นี้ก่อนนะดู EP หน้าจะมีอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ วันนี้เราจะมานะครับดูแลรักษาใบมีดหมอของเรานะครับ ก็กันขึ้นสนิม <laughs> ก็ว่าได้นะครับแต่บางคนก็ชอบแบบธรรมชาติมันก็ยังไงยังไงนะ ก็เพื่อให้ใบมีดเราคงทนคงนานนะครับ เพื่อ ให้ได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับก็ วันนี้เราจะใช้ด้วยน้ำมันนะครับ จักรนะครับ อันนี้ไปดูมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้ใบมีดเราขึ้นสนิม นะครับผมก็ต้องระวังนะครับ นะครับผม นะครับดูเริ่มขึ้นสนิมแล้วเนาะ เพื่อความสวยงามนะครับผม เราก็จะ ใช้น้ำมันจักรนะครับ นะ ขออนุญาตครับแป๊บนึง อุ้ย นะครับ นะครับผม ดูนะครับ ค่อยๆถูนะครับ ก็ ไม่ต้องมากเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดท้ายนึกกันนะ เดี๋ยวมีความเสียหายนะครับผม นะครับชัดนะครับ ชโลมนะครับ ชโลมไว้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ โอ้โหมือเลอะ ด้วยไม้ผมเสียหายไหมเนี่ย ก็ ขออนุญาตแป๊บนึงครับเช็ดมือเนาะ มือเลอะน้ำมันครับ ด้วย แป๊บนึงครับผม ครับเตรียมต่อไปนะครับนะ เหมือนกันครับ นะครับ ชโลมนะครับผม พอนะครับผมก็ทิ้งไว้ครับ ก็เล่มต่อไปครับผม นะครับ นะครับผม ก็เขาบอกว่าใช้ได้ทุกน้ำมันนะครับน้ำมันจักรนะครับก็ใช้ได้น้ำมันมะกอกก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เลือกแต่ตามคนชอบนะครับผม เราก็มีน้ำมันจักรเราก็ใช้น้ำมันจักรนะครับ เราก็ทิ้งไว้ครับ นะครับ ครับผม ก็ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ก็ มีดแต่ละเล่มก็ จากวัดห้วยด้วนนะครับจากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ท่านโด่งดังมากนะครับอายุ100 ปีหรือคนเรียกท่านว่าเจ้าคุณพัดนะครับผม นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปทำความสะอาดของใบมีดนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ <laughs> นะครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ จะให้ไปซื้อน้ำมันแพงๆก็คงไม่ได้นะครับ นะครับ ทิ้งไว้สักครู่ครับวันนี้ก็เป็นมีดหมอ หลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วนนะ อายุวัฒนมงคล99ต้องเล่มนี้นะ ใช่ไม่ใช่ เล่มนี้เนาะใช่ไหม ใช่ อายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับเล่มนี้ขอโทษครับพูดผิดนะ ก็นี่ครับพัดมงคล99นะ เล่มเล็กครับสวยนะ นี่ก็เล่มนี้ไม่ได้ออกจากทางวัดห้วยด้วนนะครับไม่ได้ ใช่วัดห้วยด้วนนะครับเป็น มีดหลวงพระอาจารย์แว่นนะครับจัดสร้างนะครับ เพื่อหาเงินสมทบสร้างพระธาตุสำริดผลนะครับ ที่วัดป่าโคกกลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เล่มนี้ก็เป็นของหลวงพ่อพัดนะแต่ ข้อมูลไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่มีสลัก ชื่อของหลวงพ่อนะครับ นะ แต่เป็นการใช้เลเซอร์ยิงนะครับ น่าจะเป็นมีดลูกศิษย์นะครับทำสร้างถวายให้หลวงพ่อปลุกเสกนะ ครับ ก็แป๊บนึงนะครับก็ จะหาสำลีมานะครับเช่นเคยนะครับ มานะครับ ทำความสะอาดใบมีดของเรานะครับผม นะครับ ก็ใครมีผ้าอะไรก็ทำได้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับผม เพื่อให้ใบมีดเราคงทนงามและสวยนะครับ นะครับ นะครับก็ยังมีสนิมอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ในแค่เดียวฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวใบมีดเราเสียหายเห็นไหมโดนน้ำมันแล้ว เฮ้ยเนาะ ปั่นเยิ่มเลย เช่งเลย นะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้ย ใบมีดเสียหายนะครับ ขอเข้าฝักก่อนนะครับ นี่เล่มเล็กครับ นะ เหมือนเดิมครับ นะครับผม นี่ครับผม นะครับ นะครับผม ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> นะครับเข้าฝักครับ หรือปล่อยให้แห้งก่อนก็ได้นะถ้าควรเป็นจริงนะ แล้วค่อยเอาเข้านะ ครับผม นะครับดูครับ เล่มนี้ คือเลยไหม ติชมได้นะครับถ้าใช้ไม่ถูกยังไงก็ติชมได้นะครับ นะครับ นะครับผม สวยๆครับ นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดูแลใบมีดของเรานะครับทำความสะอาดใบมีดหรือว่าไม่ให้ใบมีดขึ้นสนิม แต่ถ้าคนยิงคนก็ไม่ชอบครับเขาก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนาะ แต่เราก็อยากให้มีดเรา อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ แต่ถ้าความคิดอย่างผมก็ไม่ต้องทำความสะอาดหรอกครับนะครับปล่อยเลย นะครับ โอ้ฉิวน้ำมันจัก <laughs> นะครับอ่ะ นะครับ มันเงียบๆเลยโอ้ยดามมีดผมไงมึงไง นะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปทำความสะอาดใบมีดนะครับเพื่อไม่ให้ใบมีดขึ้นสนิม นะครับ ดูครับมันเยิ้มเลยนะ ครับ แล้วเก็บเข้าฝักครับ นะครับ ปึ๊บนะครับผม ครับ นะครับ เล่มนี้ก็ให้น้องมันดูว่าไม่เข้าตานะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ครับก็ไม่แพงครับ ก็ซื้อมาเพื่อศึกษานะครับ แต่เป็น ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะ ครับผม ก็ EP นี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับนะครับเป็นช่องทำความสะอาดเกี่ยวกับใบมีดหมอนะครับผม สำหรับคนที่ชอบในด้านทางมีดหมอนะครับผมก็อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ ดูอยู่นะครับ <laughs> ดูอยู่นะครับว่าจะหาอีกสักเล่มครับ5 นิ้วนะแต่ก็ยังไม่มีทรัพย์นะครับ ยังมีทุนนะครับ <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีมาแค่นี้นะครับ ก็พูดแค่นี้ก่อนนะ ดู EP หน้าจะมีอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม